สลักศิลาทอง อยากเป็นหมอลำให้เครือญาติที่เป็นหมอลำสื่อทองไม้มาลีมีศักดิ์เป็นน้ามาสอนลำให้จนลำเป็น ตั้งคณะหมอลำในหมู่บ้าน รับงานออกไปลำเจอเฉลิมพลมาลาคำตอนนั้นยังบ่ทันเข้าวงการเพิ่งสึกออกจากเณรมาใหม่ๆบอกว่าสามารถเขียนกระทู้และก็เขียนกลอนลำได้คุยกันถือข้อสนิทสนมกันผูกกันเป็นเสี่ยวหักแพงกัน พากันไปประกวดร้องเพลงในตัวเมืองสุรินทร์ได้ที่หนึ่งพร้อมกันได้พบพ่อกับป๋าชินชัยธรรมพีลาผู้สร้างวงหมอลำพิมพ์ใจเพชรพลานชัยชวนไปอยู่วงนำเฉลิมพลมาลาคำเป็นค่อนว้อยต่อมาค่อยกลับมาเขียนกลอนลำและกาได้มาเป็นนักร้อง ส่วนเขาเองหัวหน้าวงตั้งใจปั้นให้เป็นนักร้องใส่ชื่อว่าสลักศิลาทองโดยการตั้งชื่อให้ของเทพพรเพชรอุบล เพลงชุดแรกเป็นแนวลูกทุ่งบ่ดังต่อมาเปลี่ยนแนวเป็นหมอลำเอิ้นหาน้องเขียวเขียนโดยเฉลิมพลมาลาคำ